ชายคนนี้ค่ะคุณผู้ชมเขาก็งงเหมือนกัน คือเอาทองเนี่ยไปจำนำ
ทองไม่เติง
เออแล้วปรากฏว่าเขาจ่ายดอกเบี้ยล่วงหน้า แต่ปรากฏว่าทางโรงรับจำนำบอกว่าไม่ได้นะที่
อ่ะ ไม่นับดอกเบี้ยล่วงหน้า
ที่จ่ายดอกเบี้ยล่วงหน้าเนี่ยไม่นับ คือต้องจ่ายตรงตามที่ระบุในตั๋วเท่านั้น เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นโมฆะที่มีการจ่ายมาล่วงหน้า เงินก็ไม่คืน
เรื่องนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดอะไร
คุณผู้ชมเรื่องนี้คุณผู้ชมที่สาขาพัทยาสุขุมวิท
ชลบุรี
หกสิบสาม นะคะ อยู่ที่จังหวัดชลบุรี คือมีชายคนหนึ่งอายุ สี่สิบแปด ปีไปร้องทุกข์กับตำรวจสภ.บางละมุง บอกว่านำทองรูปพรรณไปจำนำไว้ที่โรงรับจำนำแห่งหนึ่ง สาขาพัทยาสุขุมวิท หกสิบสาม ช่วงกลางเดือนมกราคมที่ผ่านมา คือตั๋วรับจำนำเนี่ยอายุ ห้า เดือนก็อ่ะระบุดอกเบี้ยตามกฎหมายร้อยละ
ห้าเดือน อ่ะถูกต้องไม่มีอะไร
อ่าตามกฎหมายทีเนี้ย
พอ หนึ่งเมษายน
หนึ่งเมษายน
อ่ะ
ปรากฏว่าชายคนนี้เขาก็มีการติดตั้งแอปของโรงรับจำนำ
อ่ะง่ายง่ายง่ายไม่ต้องไปที่โรงรับจำนำมีอะไรก็จ่ายผ่านแอปอ่ะ
อ่า โอนจ่ายดอกเบี้ยอะไรกันไปตรงนี้เลยนะคะคุณผู้ชมก็จ่ายดอกไป สาม เดือนเป็นเงิน แปดพันยี่สิบห้า บาท ซึ่งก็เข้าใจว่าดอกเบี้ยเนี่ยต้องเหลือศูนย์แล้วจ่ายไปขนาดนี้ พอเปิดแอปดูตกใจเอ้าทำไมยังค้างอยู่ล่ะ
มีดอกเบี้ยค้างอยู่
หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเจ็ด บาท ก็เลยถามไปทางโรงรับจำนำหญิงที่อ้างว่าเนี่ยเป็นผู้จัดการสาขาแจ้งบอกว่ายอดดอกเบี้ยที่เห็นอยู่ในแอปที่บอกค้างอยู่เนี่ยถูกต้องแล้วค่ะ
ถูกต้องแล้วเพราะอะไร
เพราะว่ามันเป็นตามกติกาห้ามลูกค้ามาจ่ายดอกเบี้ยล่วงหน้า คุณต้องจ่ายตรงตามวันที่ระบุในตั๋วเท่านั้น ถ้าจ่ายเกินมาแล้วเนี่ยจะนำมาหักลดเงินต้นหรือดอกเบี้ยไม่ได้ ถือเป็นโมฆะค่ะ
เอ้าอย่างนี้ของคืนเงินได้ไหม
ไม่ได้ เอา
อ้อยเข้าปากช้างเหรอ อ่ะคราวนี้ทีมข่าวก็เลยสอบถามไปให้หน่อยนะก็อยากจะไปช่วยเขาก็สอบถามไปทางท่านนายกสภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์คุณวิเชียรชุบไทยสงฆ์
เปิดแอปมาปุ๊บ ก็จะมียอดอ่ายอดเงินเต็มนะครับยอดเงินกู้เสร็จแล้ว
ท่านบอกกรณีนี้โรงรับจำนำจะถือว่าจ่ายดอกเบี้ยล่วงหน้าเป็นโมฆะไม่ได้
ยอดที่ต้องชำระ ที่ค้างอยู่ แปดพันยี่สิบห้าบาท
แม้จะเป็นการจ่ายดอกเบี้ยผ่านแอปก็ตามเพราะถือว่าโรงรับจำนำยอมรับดอกเบี้ยแล้ว
ชำระภายในสิบห้าเมษายนสองห้าหกเจ็ด ก็คือ
อืม
ถ้าโรงรับจำนำยังยืนกรานตามเดิมผู้ชายคนนี้ไปแจ้งความ
อันนี้คือสามเดือนเป๊ะ ผมเอาไปไว้วันที่สิบห้ามกรา สิบห้าเมษายนสามเดือนย้อน
ก็แจ้งแล้วเดี๋ยวศาลสั่งนำสืบหลักฐานทวงความ
ค่ะ
ผมก็เลยถามเขาว่า
ยุติธรรมคืนมาได้
อืม
อ่าน้องครับแล้ววันนี้มาที่
เอาพูดถึงเรื่องทองต้องไปต่อเพราะไงตอนนี้ราคามันขึ้น
ค่ะ
วันนี้ทุบแล้วจ้า
ไปแล้ว
สี่หมื่นไม่รอแล้วนี่คุณผู้ชมเปิดตลาดมาเมื่อเช้านี้ทองคำแท่งขายออกบาทละ สามหมื่นเก้าพันหกร้อย บาทแต่ไฮไลท์อยู่ที่ทองรูปพรรณที่มันจะดิฟกันอยู่ห้าร้อย
ค่ะ
ขายออกบาทละ สี่หมื่นหนึ่งร้อย บาทเรียกว่าทุบสถิติทะลุ สี่หมื่น บาทไปเป็นที่เรียบร้อยเอาแค่ในรอบปีนี้วันนี้ทุบแล้วทุบอีกเนี่ยทำสถิติครั้งที่ ยี่สิบหก แล้วและเป็นระดับราคาสูงสุดเป็นประวัติการณ์ก่อนหน้านี้จำได้ไหม
ค่ะ
คุณจิตติตั้งสิทธิภักดีนายกสมาคมค้าทองคำบอกตั้งแต่เกิดมา หกสิบเก้า ปีเพิ่งจะเคยเห็นราคาทองขึ้นพรวดพราด มันเป็นการตุนทองของแต่ละประเทศหรือเปล่าและเห็นว่าตอนนี้ที่จีนเนี่ยนักลงทุนหน้าใหม่พวกแบบ
ค่ะ อืม
วัยรุ่นวัยรุ่นอะไรหันมาตุนทองกันเยอะมากเขาถือเป็นสินทรัพย์ปลอดภัย
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ